ตั้งวงเล่า วันนี้เสนอตอน สืบจากศพ
บัญชี ไนวิช เป็นหญิงชาวไทยที่ถูกสามีของเธอฆ่าตายในช่วงปลายปี 2526 ร่างของเธอถูกพบในเดือนพฤศจิกายน 2530 ในขณะนั้นยังไม่ทราบชื่อ จนกระทั่งเพื่อนคนหนึ่งของเธอจำใบหน้าของเธอได้ หลังจากที่ทราบว่าเธอคือใคร ก็เริ่มมีการสืบสวนหาสาเหตุการตายของเธอ คนที่สนิทจะทราบกันดีว่าชีและสามีของเธอกำลังประสบปัญหาในชีวิตคู่ ในช่วงที่เกิดการฆาตกรรมเพื่อนๆของบัญชีจำได้ว่า เธอมีความต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทย เพื่อมาเยี่ยมเพื่อนและครอบครัวของเธอ ทนายฝ่ายจำเลยยืนยันว่า ในคืนที่เกิดการฆาตกรรม บัญชีได้ทะเลาะกับสามีริชาร์ด ไนวิท เขาอ้างว่าเธออยากจะย้ายไปอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ แต่เขาปฏิเสธเพราะไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อได้ พร้อมทั้งกล่าวหาว่าเธอทำร้ายและทุบตีและใช้กรงเล็บจิกข่วน รวมไปถึงกัดเขาด้วย เขาจึงผลักเธอออกไปเพื่อป้องกันตัว เมื่อตำรวจสอบสวนในครั้งแรก ริชาร์ดอ้างว่า เธอตกลงบนก้อนหินที่ฟาร์ม ซึ่งพบโครงกระดูกของเธอจนได้รับบาดเจ็บขยับตัวไม่ได้ และเขาก็ช่วยทำให้เธอจากไปด้วยความเมตตา อย่างไรก็ตาม จากการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์พบว่า มันเป็นไปได้ว่ามีการใช้ค้อนก้ามปู หรือตะปูทุบเข้าที่ศีรษะ และเชื่อว่าริชาร์ดใช้มือปิดที่จมูกและปากของเธอจนขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตลงในที่สุด เจ้าหน้าที่เชื่อว่าบัญชีถูกฆ่าตายที่บ้านของพวกเขา เมื่อเธอเสียชีวิต ริชาร์ดก็นำถุงพลาสติกมาคลุมไว้ที่ศีรษะ เพื่อรองเลือดจากบาดแผลที่บริเวณนั้น หลังจากนั้นจึงนำร่างของเธอไปเก็บไว้ในตู้แช่แข็งที่ห้องชั้นใต้ดิน เขานำศพไปที่ค่ายลูกเสือในฟาร์มิงตัน รัฐมิสซูรี ที่เขาทำงานอยู่และฝังศพไว้ในหลุมฝังศพที่ขุดลึก 2 ฟุต นอกจากนี้เขายังเทปูนขาวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนบนร่างของเธอ เพื่อช่วยเร่งการสลายตัว การค้นพบกะโหลกศีรษะปริศนา กะโหลกบนศีรษะของบัญชีและโครงกระดูกผุกร่อนอีก 2-3 ชิ้น ถูกค้นพบที่ค่ายลูกเสือในฟาร์มิงตัน รัฐมิสซูรี ในเดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2530 โดยนักออกแบบแผนที่ชาวฟินแลนด์ โรมิโอ พิกแคนเนน ซึ่งพบมันเป็นคนแรก ในตอนแรกเขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นเต่า แต่ด้วยความหวาดกลัวและเป็นกังวลว่าจะเป็นอันตราย เขาจึงเดินทางกลับบ้านที่ประเทศฟินแลนด์ แต่ในเวลาต่อมาเขาได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่พร้อมทั้งระบุตำแหน่งบนแผนที่ขุด ที่พบโครงกระดูก โครงกระดูกถูกพบในเวลาต่อมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่เปื่อยยุ่ย สภาพศพแห้งกรัง ทั้งนี้ จากการตรวจกระดูกเชิงกรานของเหยื่อ มีลักษณะเหมือนของผู้หญิงที่คลอดลูก2 คนขึ้นไป ปูนขาวได้กัดกร่อนร่างส่วนที่เหลือรวมทั้ง ถุงพลาสติกบางส่วน การตรวจสอบซากของเหยื่อและเสื้อผ้าในเบื้องต้นพบว่า เหยื่อที่เป็นชาวคอเคเชียนแต่เมื่อค้นพบ กระดุมทองเหลืองที่สึกกร่อนมีตัวหนังสืออ่านได้ว่าเทควูดจากกางเกงยีนที่พบในโครงกระดูก มันเป็นความยากลำบากในการสืบหาแหล่งที่มาของกระดุมยี่ห้อนี้ แต่จากการตรวจสอบที่กรมศุลกากรสหรัฐพบว่า มันมาจากกางเกงยีนที่ผลิตโดยบริษัทในฮ่องกง ที่จำหน่ายสินค้าเฉพาะในเอเชีย และจากการตรวจสอบกะโหลกศีรษะและเส้นผมของเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย พบว่าเหยื่อเป็นชาวเอเชียและสวมเสื้อผ้าที่ซื้อในเอเชีย ทราบว่าเธอคือใครจากการนำกะโหลกศีรษะของเธอมาจำลองใบหน้า โครงกระดูกมีการสร้างใหม่โดยนักมนุษยวิทยานิติเวช เพื่อจำลองใบหน้าของเหยื่อ ต่อมาเมื่อมีการแพร่ภาพของใบหน้าที่สร้างมาจากกะโหลกศีรษะพบในข่าวภาคค่ำนางวิไลพรคอกซึ่งเป็นสมาชิกของชุมชนไทยอเมริกันในพื้นที่ ได้โทรแจ้งข้อมูลกับตำรวจเพราะรู้สึกว่า มันดูคล้ายกับใบหน้าของบัญชีนายวิชเพื่อนของเธอที่หายตัวไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม 2526 โดยในเวลานั้นริชาร์ดอ้างว่าเธอกลับมาประเทศไทย เขาบอกว่า ได้ไปส่งเธอที่สนามบินเซนต์หลุยส์ไม่เคยได้ยินข่าวจากเธออีกเลย เขาถูกจับกุมขณะกำลังตั้งแคมป์กับลูกชายทั้งสองคนในค่ายลูกเสือเดียวกันกับที่พบโครงกระดูกของบัญชีรับสารภาพโดยมีการอัดวิดีโอเทปเอาไว้ ถึงแม้ว่าในภายหลังเขาได้กลับคำสารภาพขณะขึ้นศาลในข้อหาฆ่าคนตายในปี 2535 ฝ่ายโจทก์ยืนยันว่าในระหว่างการมีปากเสียงกันในเดือนพฤศจิกายน 2526 ริชาร์ดได้ทำร้ายภรรยาวัย 33 ปี ด้วยอาวุธมีคม แล้วทำให้เธอขาดอากาศหายใจ ขณะที่เธอนอนอยู่บนพื้น เพื่อรอความช่วยเหลือ ฝ่ายจำเลย ได้โต้ตอบว่าริชาร์ดเป็นคนเงียบๆที่ต้องตกเป็นเหยื่ออารมณ์ขี้เกรี้ยวกราดของภรรยา ทนายความของเขากล่าวว่า เขาผลักภรรยาตัวเองที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสูงเพียง 152 เซนติเมตร เพื่อปกป้องตัวเอง หลังจากที่เธอต้องการให้เขาซื้อบ้านที่หลังใหญ่กว่านี้ แต่เขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อได้ เธอแสดงอาการเกรี้ยวกราดพร้อมกับได้ขู่ว่าจะทิ้งเขาและพาลูกชายตัวเล็กๆทั้งสองคนกลับมาที่ประเทศไทย ริชาร์ดยังกล่าวหาเธอว่า เธอได้ใช้มือและเล็บทำร้ายเขา แถมยังกัดเขาอีกด้วย คณะลูกขุนตัดสินให้ริชาร์ดรับโทษจำคุกในข้อหาฆ่าคนตายเป็นเวลา 50 ปี และแม้ว่าเขาจะได้ยื่นขออุทธรณ์ในภายหลัง แต่คำร้องนั้นก็ตกไป ทุกวันนี้เขายังรับโทษอยู่ในเรือนจำที่คุมขังนักโทษประหาร และหากเขาอยู่จนถึงวันพ้นโทษ เขาจะมีอายุ 96 ปี